เมื่อรู้ว่าต้องตายอาจจะเป็นวันนี้พรุ่งนี้ต่อไปสักครู่หนึ่งก็ได้ ประโยชน์สูงสุดคืออะไร เพราะฉะนั้นไม่ใช่ให้ใครไปนั่งไตร่ตรองคิดเรื่องตาย ว่ามีมรณสติเราก็ต้องคิดเรื่องตาย ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ แต่จากการรู้ว่าจะต้องตาย แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ก็ทำให้มีการรู้ประโยชน์ของการที่จะมีชีวิตว่าประโยชน์สูงสุดจริงๆของการที่เกิดมาในโลกนี้คืออะไร มีเงินทองทรัพย์สินมหาศาลก็ต้องตาย มีความรู้ความสามารถก็ต้องตาย มีมิตรสหายมีผู้ช่วยเหลือเพื่อนฝูงมากมายก็ต้องตาย เพราะฉะนั้นก่อนตายอะไรเป็นประโยชน์สูงสุด เพราะยังไงต้องตายแน่ๆค่ะ ความตายก็เป็นสิ่งที่ใครไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้เลย ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ การที่กล่าวถึงเกิดแก่เจ็บตาย ก็เพื่อเตือนให้ระลึกได้ว่ายังไงก็ต้องตาย และจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่สามารถจะรู้ได้ เพราะฉะนั้นประโยชน์สูงสุดก่อนตายก็คือได้เข้าใจความจริง ตั้งแต่เกิดจนตายคืออะไร มีจริงๆหรือเปล่า แล้วก็เหลืออะไรบ้างหรือเปล่า อย่างเกิดมาเนี่ยนะคะ ขณะแรกดับไม่กลับไปอีกเลย แต่ละขณะก็เป็นอย่างนั้นไม่มีอะไรเหลือเลย แม้แต่กำลังเห็นเดี๋ยวนี้นะคะ ผู้ที่ไม่รู้ความจริงก็คิดว่าเห็นอยู่เรื่อยๆ แต่ความจริงถ้าสามารถที่จะรู้ได้ว่าเห็นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ซึ่งความจริงเป็นอย่างนี้ ก็จะทำให้ได้ประโยชน์จากการที่เกิดแล้วก็ต้องตาย จะเร็วหรือจะช้าก็คือว่าอย่างน้อยที่สุด ชาตินี้ก็มีประโยชน์ที่ได้รู้ความจริง